สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินก็มีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆมีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องคุณไสยมนต์ดำกันมาบ้างไหมคะ บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ จนกว่าจะได้เกิดขึ้นกับตัวเองและคนในครอบครัว วันนี้เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีชื่อว่าแวว เธอมีครอบครัวสมบูรณ์ พ่อแม่ลูก แต่แล้ววันหนึ่ง เธอกลับต้องเจอกับเรื่องบางอย่าง ที่เธอไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับเธอและคนในครอบครัว ถ้าพร้อมแล้ว เราไปฟังเรื่องของเธอกันเลยค่ะ
เสียงล้อรถบดลงบนถนนดินแดง เสียงกรวดกระทบใต้ล้อกระบะดังกึกกัก แวว หญิงสาววัยยี่สิบปลายๆ เหลือบตามองลูกชายตัวน้อยที่หลับอยู่ข้างๆ พร้อมถอนหายใจอย่างเบาใจในความเงียบชั่วคราว ข้างเธอคือต้น สามีของเธอ ชายหนุ่มหน้าตาดี ผู้มีรอยยิ้มอบอุ่นเสมอ แม้เวลานี้เขาจะดูเคร่งขรึมไปบ้าง
อีกไม่ไกลแล้ว
ต้นพูดขึ้นเบาๆ มือบีบพวงมาลัยแน่นเหมือนกำลังเตรียมใจ
แม่อยู่ที่บ้านคนเดียวมานาน
เสียงต้นทำให้แววรู้สึกวูบวาบในอก ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น แต่เพราะความกังวล เธอไม่เคยเจอแม่สามีมาก่อนเลย นอกจากตอนงานแต่งที่ท่านมาร่วมงานแล้วก็กลับไปทันที ไม่แม้แต่จะทักทายกันชัดๆ บ้านไม้สองชั้นกลางสวนผลไม้ดูเงียบเหงา ตัวบ้านทาสีมน หลังคาซีดคล้ำด้วยคราบตะไคร่ หน้าบ้านมีศาลพระภูมิเก่าๆถูกบูรณะใหม่ พร้อมพวงมาลัยเหี่ยวๆแขวนอยู่ แม่สมพรยืนอยู่หน้าบ้าน สวมเสื้อแขนยาวสีเทา หน้าตานิ่งสนิทไม่ยิ้มไม่แสดงอารมณ์ใดๆ แววยกมือไหว้ แม่สามีรับไหว้แบบพอเป็นพิธี แล้วหันหลังเดินเข้าบ้านไปโดยไม่พูดสักคำ
แม่เป็นคนเงียบๆหน่อย อย่าถือสานะ
ต้นกระซิบเบาๆ พร้อมช่วยยกกระเป๋า วันแรกผ่านไปเงียบๆ แม่สมพรไม่พูดกับแววเลยแม้แต่คำเดียว ไม่แม้แต่จะมองหน้า แววพยายามชงน้ำชาให้ หรือช่วยจัดครัว แต่ทุกครั้งที่เข้าไปใกล้แม่ กลับรู้สึกเย็นวาบขึ้นตามต้นคอ เหมือนถูกจ้องด้วยสายตาที่มองไม่เห็น กลางคืน แววนั่งกล่อมนัดจนหลับ แต่เธอกลับนอนไม่หลับ เสียงแปลกๆดังมาจากใต้ถุนบ้าน เหมือนเสียงของบางอย่างขูดไม้ พอเดินไปดู กลับไม่เจออะไร มีเพียงแมวดำตัวหนึ่ง นั่งจ้องเธอใต้แสงจันทร์ แล้วกระโจนหายไปในความมืด เช้าวันต่อมา แววตั้งใจตื่นแต่เช้า หุงข้าวต้ม เตรียมสำหรับให้ทั้งครอบครัว แม่สมพรเดินมา เห็นอาหารที่แววทำไว้ แต่กลับหันหลังไปหยิบข้าวเหนียวกับปลาเค็มจากในตู้เย็นมากินแทนโดยไม่แตะของที่เธอเตรียมเลย
แม่ไม่ค่อยชอบกินอาหารจากคนนอก
ต้นพูดเบาๆ พยายามแก้สถานการณ์
ต้องใช้เวลาให้แม่เปิดใจนิดนึงนะ
แววยิ้มฝืน แต่ลึกๆ เธอเริ่มไม่แน่ใจ ว่าที่แม่สามีไม่กินข้าวฝีมือเธอ เป็นเพราะรังเกียจหรือเพราะกลัวอะไรบางอย่างในนั้นกันแน่ คืนที่สามหลังย้ายเข้า เสียงประหลาดเริ่มชัดเจน แววนอนกอดลูกอยู่ในห้อง แสงไฟสลัวจากโคมไฟหัวเตียง วูบไหวเหมือนถูกลมพัด ทั้งที่หน้าต่างปิดสนิท แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น
ฝีเท้าหนักแต่ช้า เหมือนคนลากเท้าเดินผ่านห้องนอนไปทางปลายทางเดิน แววลุกขึ้นแง้มประตูออกดู ไม่มีใคร ทางเดินเงียบ แต่กลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะจมูก เธอไม่แน่ใจว่าคิดไปเองหรือไม่ แต่เธอเห็นเงาอะไรบางอย่างขยับผ่านหน้าต่างห้องมาสมพร คืนนั้น แววหลับไปพร้อมความอ่อนล้าทั้งร่างกายและใจ แต่เธอกลับฝันแปลก ในฝัน เธอยืนอยู่กลางทุ่งโล่ง มีหมอกสีเทาอึมครึมรอบตัว เธอก้มลงมองตัวเองแล้วเห็นว่า มือทั้งสองถูกมัดด้วยด้ายแดงพันจนแน่น มีเสียงผู้หญิงกระซิบข้างหูว่า
เธอไม่ควรมาอยู่ที่นี่ ต้นเป็นของแม่
เสียงนั้นเย็นวาบ ราวกับเล็ดลอดออกมาจากใต้ดิน เช้าวันต่อมา ขณะที่แววให้อาหารแมวข้างบ้าน เธอสังเกตเห็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่หลังครัว โคนต้นมีตุ๊กตาดินเผาเก่าชำรุด ถูกวางไว้ พร้อมกับพวงมาลัยแห้ง คล้องอยู่รอบๆ เธอพยายามจะย้ายมันออก แต่พอจับตุ๊กตา เธอรู้สึกชาไปทั้งแขน จู่ๆก็รู้สึกคลื่นไส้ หายใจไม่ทัน เหมือนอะไรบางอย่างดูดพลังเธอจากฝ่ามือ แววปล่อยตุ๊กตาทิ้งทันที ก่อนจะหันไปเจอ แม่สมพรยืนมองเธออยู่ที่ประตูหลังบ้านเงียบๆ ไม่พูดสักคำ แค่มองด้วยสายตานิ่งสนิท ก่อนหันหลังเดินเข้าบ้านไปช้าๆ
กลางวันนั้น แววเล่นกับนัทลูกชายวัยสามขวบของเธอในห้องนั่งเล่น อยู่ๆนัทก็นั่งมองหน้าต่างแล้วยิ้มก่อนพูดว่า
ป้าอยู่ตรงต้นไม้ ป้าบอกอย่าบอกแม่
แววถึงกับขนลุกซ่า รีบถามว่า ป้าไหนลูก แต่นัทกลับหัวเราะเบาๆ และพูดว่า
ป้าที่นั่งอยู่ใกล้ตุ๊กตาไง ป้าตาแดงแดง
คืนนั้นแววเริ่มไม่ไหว เธอรู้สึกไม่ปลอดภัยในบ้าน เช้าวันต่อมาเธอไปที่วัดเล็กๆ ห่างจากบ้านประมาณครึ่งกิโลเมตร ขอพรพระท่านด้วยความอึดอัดใจ พระชราในวัดเงียบไปนาน ก่อนจะพูดกับเธอเบาๆว่า
ระวังของที่อยู่ใต้ดิน อย่าเดินตอนดึกใกล้ต้นไม้ใหญ่ แล้วอย่ากลับเข้าบ้านโดยไม่มีของป้องกันตัว
ท่านมอบตะกรุดเล็กๆที่ห่อด้วยผ้าแดงและลูกประคำเล็กๆหนึ่งเส้นให้เธอพร้อมสวดให้ แววรู้สึกสบายใจขึ้นนิดหน่อย แต่เมื่อกลับบ้านเธอกลับพบว่าแม่สมพรยืนรดน้ำต้นไม้ใต้ต้นไม้ใหญ่นั้น ตอนเธอเดินเข้าบ้านผ่านหลังครัวเธอได้ยินเสียงแม่สมพรพึมพำเบาๆเหมือนสวดอะไรบางอย่างเป็นภาษาที่เธอฟังไม่รู้เรื่อง คืนถัดมาแววนอนกับนัดแล้วสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะได้กลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหมือนเนื้อเน่าเจือกลิ่นธูปจางๆลอยมาแตะจมูกอย่างแรง เธอเดินตามกลิ่นนั้นไปจนถึงตู้เสื้อผ้าของตัวเองเมื่อเปิดออกเธอพบถุงผ้าขาวมันวางอยู่ด้านในข้างในมีไก่ต้มทั้งตัวที่เน่าเหม็นและกระดาษเขียนยันเปื้อนเลือด เธอตกใจร้องออกมาเสียงดังแต่ไม่มีใครตื่นแม้แต่ต้นที่นอนอยู่ในห้องข้างๆวันถัดมาแววพยายามถามต้นว่าเขาเคยเห็นแม่สวดอะไรหรือทำอะไรแปลกๆหรือไม่ ต้นส่ายหน้าแล้วพูดเบาๆว่า
แม่ไม่เคยเชื่อพระ ไม่เคยไหว้อะไรนอกจากหิ้งเก่าข้างห้อง แต่ตอนพ่อผมตาย แม่เปลี่ยนไปเลย ไม่เคยไว้ใจใครอีกเลย
แววเริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไปว่าในบ้านนี้สิ่งที่หลอกหลอนเธอเป็นวิญญาณหรือคนเป็นกันแน่ แววฝันอีกครั้งครั้งนี้เธอเดินอยู่ในบ้านหลังเดิมแต่บ้านกลับมืดสนิท ไม่มีแสงไฟไม่มีเสียงคน เธอเดินไปหน้าห้องแม่สมพรแล้วเห็นประตูค่อยๆเปิดเองช้าๆข้างในห้องมีโต๊ะหนึ่งตัวบนโต๊ะมีรูปถ่ายของเธอถูกเสียบเข็มดำกลางหน้าผาก มีสายสิญจน์พันรอบพร้อมเศษผมที่เธอจำได้ว่าเป็นของตัวเองแน่ๆเสียงกระซิบเดิมดังขึ้นช้าๆ
อย่าพาต้นไป เขาเป็นของแม่ เขาเป็นลูกแม่
แววตื่นขึ้นมาด้วยอาการหนาวเยือกไปทั้งตัว ข้างเตียงมีเศษขี้เถ้าคล้ายธูปโรยเป็นวงกลมอยู่บนพื้นทั้งที่เธอจำได้ว่าเมื่อคืนไม่มีอะไรแบบนั้น เธอเก็บเศษนั้นใส่ถุงแล้วเอาไปให้พระที่วัดดู พระรูปเดิมสีหน้าเปลี่ยนทันทีแล้วพูดว่า
นี่คือขี้เถ้าจากพิธีผูกดวง ของไม่สะอาด ถ้าอยู่ในบ้านนานๆ จะกัดกินคนในบ้านได้
ท่านให้แผ่นยันและน้ำมนต์มา พร้อมสั่งห้ามเปิดเผยกับคนในบ้านว่าเอาไปให้พระดู คืนนั้นแววได้ยินเสียงจานตกในครัว เธอลงไปดู ในครัวมืดสนิท ไม่มีจานแตก ไม่มีใครอยู่ แต่ข้างหลังห้องเธอเห็นเงาผู้หญิงผมยาวกำลังนั่งหันหลังให้ใต้ตู้กับข้าว เธอพยายามไม่เข้าใกล้ แต่เด็กนัดกลับเดินมาแล้วพูดว่า
แม่ ป้านั่นร้องไห้อยู่ ป้าบอกว่าแม่ไม่รักแล้ว
แววอุ้มลูกขึ้นมา แล้วรีบกลับขึ้นห้องทันที เงานั้นยังคงนั่งนิ่ง จนแสงไฟกระพริบดับวูบหนึ่ง แล้วมันก็หายไป วันต่อมา ขณะจัดของในห้องเก็บของใต้บันได แววพบกล่องไม้เก่าๆ ที่มีแม่กุญแจขึ้นสนิม เธอพยายามงัดมันเปิด และพบว่าในกล่องมีสมุดบันทึกเล่มเก่าของแม่สมพร ข้างในเต็มไปด้วยลายมือหยาบๆ จดบันทึกถึงชีวิตช่วงที่สามีแม่เสียชีวิต และยิ่งอ่านยิ่งแปลกขึ้นเรื่อยๆ ฉันเกลียดผู้หญิงพวกนั้น แย่งลูกไปจากฉันทีละคน คนเป็นแม่ต้องไม่ยอม แม่ต้องทำทุกทางเพื่อลูก ครูบอกให้ฝังตุ๊กตาไว้ใต้ต้นโพ แม่ทำแล้ว แววอ่านแล้วเริ่มตัวสั่น เธอรู้แน่แล้วว่า แม่สามีไม่ใช่แค่ไม่ชอบเธอ แต่กำลังพยายามทำลายเธออย่างเงียบๆ คืนนั้น เธอเล่าทุกอย่างให้ต้นฟัง รวมถึงกล่อง สมุด และพิธีต่างๆ แต่ต้นไม่เชื่อ เขากลับโกรธและบอกว่าเธอ
แวว คุณอย่าระแวงแม่จนเกินเหตุสิ แม่อาจจะดูเคร่ง แต่แม่ไม่มีทางทำของแบบนั้นแน่ เธออย่าพยายามแยกฉันกับแม่เลย
คำพูดนั้นทำแววเหมือนถูกตบหน้า เธอนิ่งแล้วพูดเบาๆว่า งั้นก็เฝ้าดูชีวิตพวกเราค่อยๆพังไป เธอจะได้เห็นกับตา คืนนั้นเอง ขณะที่แววนั่งอยู่คนเดียวในห้อง เธอเห็นนัดเดินละเมอออกจากห้องไปทางหลังบ้าน แววรีบตามไป พบลูกนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มองขึ้นไปข้างบนแล้วยิ้ม แม่ ป้าบอกว่า แม่ไม่ต้องอยู่แล้ว สิ่งนี้ดังออกจากปากลูก แต่ไม่ใช่น้ำเสียงของลูกชายเธอเลยแม้แต่น้อย หลังจากเหตุการณ์ที่นัดพูดออกมาด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเขา แววตัดสินใจไม่รอให้มันรุนแรงกว่านี้ เช้าวันถัดมา เธอลงมือขุดดินใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน เธอจำจุดที่ตุ๊กตาดินวางไว้ได้แม่น แม้ตอนนี้ตุ๊กตานั้นหายไปแล้ว ดินบริเวณนั้นแข็งผิดปกติ ต้องใช้แรงขุดหลายครั้ง จนในที่สุด เธอเจอกล่องไม้เล็กๆ สภาพเก่าผุพัง ฝังอยู่ลึกประมาณครึ่งเมตร เธอเปิดมันออก ข้างในคือ ตุ๊กตาดินที่หายไป เส้นผมและเล็บของเธอห่อด้วยผ้าขาวบาง รูปถ่ายของเธอกับต้นในวันแต่งงาน ถูกกรีดหน้าทิ้ง แผ่นยันลายมือแปลกๆ ที่เหมือนเขียนด้วยเลือด กลิ่นเหม็นคลุ้งลอยขึ้นทันที เธอแทบอาเจียน แววตัดสินใจไปวัดกลางดึก เธอเอาของทั้งหมดใส่ผ้าห่อ แล้วรีบไปหาพระที่วัด พระอาจารย์พิจารณาอยู่นาน ก่อนจะพูดว่า
นี่คือของที่ใช้ผูกวิญญาณ และดึงพลังชีวิตเจ้าของของมันออกมาเรื่อยๆ ถ้าฝังไว้นานจะกินทั้งตัวและใจ คนทำต้องมีแรงอาฆาต และต้องเป็นคนใกล้ตัวมาก
พระท่านสั่งให้เธอเตรียมพิธีถอนของตอนกลางคืน และต้องมีเลือดของคนทำอย่างน้อยหนึ่งหยดเพื่อปิดพิธีให้สมบูรณ์ แววกลับมาบ้านพยายามไม่ให้แม่สมพรสงสัย แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงเกลียดเธอถึงเพียงนี้ คืนนั้นก่อนทำพิธี แววแกล้งทำแก้วน้ำแตก แล้วแอบเก็บผ้าเช็ดเลือดเล็กน้อยของแม่สมพรที่โดนบาดไว้ เธอใช้ผ้านั้นเป็นส่วนหนึ่งของของประกอบพิธี พิธีเริ่มตอนตีสอง หน้าศาลพระภูมิหลังบ้าน พระท่านสวดมนต์เสียงต่ำ แววตั้งจิตมั่น มือจับกล่องของที่ขุดได้แน่น ระหว่างสวด ลมเย็นพัดแรงผิดปกติ เสียงสวดเริ่มสะดุด แล้วเงาหนึ่งก็โผล่ขึ้นจากความมืดใต้ต้นไม้ เงาผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดลายดอกซีดๆ หน้าซีดเผือด ตาแดงก่ำ เสียงกรีดร้องแหลมสูงดังขึ้น
ของของข้า ของของข้า แกเอาไปทำไม
พระเร่งบทสวด แววน้ำตาไหลพราก รู้สึกเหมือนตัวเองถูกบีบจากข้างใน ร่างเธอสั่นไปทั้งตัว แต่ยังคงจับยันไว้แน่นจนจบ เงานั้นค่อยๆสลายหายไปในเปลวเทียน พร้อมกลิ่นเหม็นไหม้ลอยฟุ้งทั่วสวน รุ่งเช้า แม่สมพรหมดแรง เดินโซเซออกมาจากห้อง แล้วพูดกับต้นว่า
แม่ฝันว่าใครเอาไฟมาเผาหิ้งพระ แม่เจ็บในอก เจ็บมากจนเหมือนใจจะขาด
ต้นยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่แววรู้ว่าเธอปลดของออกจากตัวได้สำเร็จแล้ว แต่เธอก็ยังไม่รู้ว่าทำไมแม่สมพรถึงลงมือขนาดนี้
คืนนั้นเองก่อนเข้านอน แม่สมพรเดินมาหาแววที่นั่งล้างจานอยู่คนเดียว แล้วพูดเบาๆ
ฉันไม่ได้เกลียดเธอ แต่ฉันกลัว กลัวเธอจะพาลูกชายฉันไปจากฉันเหมือนที่คนอื่นเคยทำ
แววเงยหน้าขึ้น น้ำตาไหล เธอพูดกลับเพียงแค่ แต่ต้นเขาโตแล้ว เขามีลูกที่ต้องดูแล มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำ แม่สมพรนิ่งเงียบ ก่อนเดินจากไปเงียบๆ คืนนั้นไม่มีเสียงฝีเท้าอีก ไม่มีเงาคนใต้ต้นไม้ ไม่มีเสียงกระซิบ บ้านเงียบและสงบเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน หลังจากคืนที่แม่สมพรสารภาพสั้นๆ แววสังเกตว่าอากัปกิริยาของแม่เปลี่ยนไป ท่านไม่พูดมาก ไม่ตำหนิ ไม่จ้องเขม็นเหมือนเคย แต่กลับเงียบและเหม่อลอยเหมือนคนสูญเสียอะไรไป เธอมักจะนั่งอยู่นิ่งๆ ใต้ต้นไม้หลังบ้าน ไม่พูด ไม่กิน ไม่สบตาใคร แววรู้ว่านั่นไม่ใช่อาการของคนที่หายจากอาการหลอน แต่มันคือคนที่เพิ่งตระหนักว่าทุกอย่างที่ทำลงไปคือบาปกรรม หลายวันผ่านไป แววตัดสินใจเปิดสมุดบันทึกอีกครั้งที่เธอเคยพบ หน้าสุดท้ายเขียนด้วยลายมือสั่นๆ คล้ายคนจิตใจไม่มั่นคง พ่อเขาจากฉันไปเพราะผู้หญิงอีกคน ฉันเคยไว้ใจลูกชายคนโต สุดท้ายก็แต่งกับหญิงต่างจังหวัด แล้วพาลูกไปตายบนถนน เหลือเพียงต้น ฉันสาบานว่าจะไม่ยอมให้ใครเอาเขาไปจากฉันอีก แววอ่านแล้วน้ำตาไหล ความรักที่เปลี่ยนเป็นความกลัว มันกลืนแม่คนหนึ่งจนกลายเป็นอีกคนไป แววกับพระที่วัดจัดพิธีเผาของทั้งหมดในวันพระถัดมา พระสวดปลดสายสิญจน์ทั้งหมด และให้แววนำน้ำมนต์พรมตามรอยใต้ต้นไม้ที่เคยฝังของ ก่อนเผา ท่านถามว่าอยากขอขมากับเจ้าของของไหม แววยืนอยู่เงียบๆ แล้วพูดออกมาเบาๆ ถ้าคุณมองฉันเป็นศัตรู ฉันก็ขออโหสิ แต่ถ้าคุณเคยมองฉันเป็นลูกสะใภ้ ขอให้คุณปล่อยฉันจากพันธนาการนี้เถอะ เปลวไฟลุกขึ้นช้าๆ เผาของทั้งหมด พร้อมเงาร่างหนึ่งที่เหมือนจะยืนหลบอยู่หลังต้นไม้ แล้วจางหายไปกับควัน หลังจากพิธี แม่สมพรเริ่มป่วยอย่างกระทันหัน หมอวินิจฉัยว่าเป็นอาการเส้นเลือดในสมองฝอยตีบ ร่างกายไม่ตอบสนองต่อการรักษา ท่านนิ่งเงียบ พูดไม่ออก และจำใครไม่ได้อีกเลย ต้นร้องไห้แทบขาดใจ เขานั่งเฝ้าแม่ทุกวัน
วันหนึ่ง แววแอบย่องเข้าไปในห้องแม่สมพร ขณะที่ต้นไม่อยู่ เธอนั่งข้างเตียง จับมือท่านแล้วพูดว่า แม่ เขารักแม่นะ แววรู้ แต่แม่ต้องปล่อยเขา อย่ารั้งเขาไว้ด้วยความกลัวเลย แม่สมพรไม่ตอบ แต่มีน้ำตาหยดจากหางตา ไหลอาบแก้มที่เหี่ยวย่นลงมาช้าๆ หลายเดือนผ่านไป แม่สมพรไม่อยู่แล้ว แววกับต้นตัดสินใจย้ายออกจากบ้านหลังนั้น พวกเขาพานัดไปเริ่มต้นใหม่ในตัวเมืองเล็กๆ ที่ต้นได้งานใหม่ แล้วแววเริ่มเรียนต่อในสิ่งที่เธอเคยฝันไว้ คืนสุดท้ายก่อนออกจากบ้าน แววยืนมองต้นไม้หลังบ้านที่เงียบสงบ ไม่มีเงา ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรเลย แต่เธอกลับยกมือไหว้ด้วยความรู้สึกแปลกๆ แล้วพูดเบาๆ ขอบคุณที่สอนให้ฉันรู้ว่า รักที่ไม่ปล่อย มันคือพันธนาการ ไม่ใช่ความห่วงใย ฉันจะไม่ทำแบบนั้นกับลูกของฉัน แน่นอน เรื่องราวทั้งหมดจบลงไป พร้อมไฟที่เผาของ แต่มันไม่ใช่ไฟที่เผาแค่ตุ๊กตาดิน หรือยันเปื้อนเลือด มันคือไฟที่เผาเงาในใจของคนเป็นแม่ เงาที่ฝังลึกมาเกือบทั้งชีวิต และทำลายทั้งคนรอบตัวและตัวเธอเอง แล้วแววจะไม่มีวันลืม ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของแวว ไว้ครั้งหน้า แอดมินจะนำเรื่องหลอนๆ มาเล่าให้ฟังกันอีกนะคะ หากเพื่อนๆมีประสบการณ์หลอน น่าขนลุก ส่งให้แอดมินนำมาเรียบเรียง แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันได้ค่ะสำหรับวันนี้แอดมินต้องไปก่อน นอนหลับฝันดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ